ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปอง เอ เอฟ สี่ นะคะ ทีเจปองค่ะ รับหน้าที่รายการ Food and Health Gang ค่ะ ทำคู่กับ
ใช่แล้วครับ
คุณเชอรี่ค่ะนี่
ครับสวัสดีครับผมทีเจเทอรี่นะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการ Food and Health Gang เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะช่วงนี้หลังจากที่ผมแก้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่าเพราะวันนี้เนี่ยคอนเทนต์ที่เราจะมาพูดคุยกันนะฮะสองไลฟ์สไตล์ที่จะแนะนำกันก่อนก็คือ
ครับ
Knowledge Gang และก็ Food and Health Gang
ใช่แล้วครับ
อ่ะ
จริงๆแล้วนะครับ รายการของผมนะครับ Knowledge Gang เนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ได้เป็นพิธีกรคนเดียว
เออกำลังจะถามเลยว่าคุณทำไมมาคนเดียว
เฮ้ย คุณมาคนเดียวหรือเปล่า
โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นดิครับ
ถูก
ผมแซดอยู่ในนี้
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
จริงๆนะครับพิธีกรคู่กับผมนะครับ คือคุณว่านไฉนั่นเอง เอ เอฟห้า
ครับ
นะครับตอนนี้นะเขาติดอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ติดอะไรฮะ
ติดอะไรคะ
ติดหญิง
เอ้า
ฮะ
เป็นพิธีกรแล้วไม่ทำหน้าที่พิธีกรไปติดสาว
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่ มันเป็นมุกล้อเล่นล้อเล่น
ปองปองจะบอกเลยว่า ปองเป็นคนหนึ่งที่ไม่เชื่อว่าว่านไฉจะติดหญิง
ทำไมครับ เอาคุณว่าไฉไม่ติดผู้หญิงแล้วฮะ
เอาทำไมล่ะครับ
ไม่ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือเขามีแฟนเป็นผู้หญิงกันค่ะ แต่ว่าเขาเป็นคนดีนี่แก้ข่าวให้
อ๋อครับ อ๋อ
อ่ะเข้าเรื่องดีกว่า
ครับ
โอเคครับ
สำหรับ คุณ ทำ
Knowledge Gang
รายการ Knowledge Gang
ใช่ ครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นรายการนะครับที่แบบว่ามอบความรู้นะครับ เหมือนกับว่าเอาความรู้เนี่ยมาเสิร์ฟนะ
ครับ
ทุกเช้าเลยนะครับ ทุกวันเลยเก้าโมงถึงสิบโมงนั่นเอง
โอ้โห
เป็นความรู้นะครับ ไม่ใช่เพียงในประเทศไทยเท่านั้นนะอ่าคุณ
ครับ อ่ะ
ทั่วทุกมุมโลกครับ
อือหือ
ไม่ว่าจะลาวเขมรพม่าเวียดนามเราขุดขึ้นมาหมดเลยนี่
โอ้โหนี่เข้าเข้าประเด็นเลย สองพันสิบห้า กำลังจะรวมเป็นประชาคมอาเซียนคุณจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้มาให้อย่างแน่นอน
แน่นอนครับผมเสิร์ฟทุกเช้าแน่นอนเลยครับ
โอ้โห ทันยุคมากเห็นบอกว่า
ใช่แล้ว
มีช่วงหนึ่งในรายการของคุณเด่นมากๆสนุกเหลือเกินเอาอย่างนี้ให้คุณยกตัวอย่างมาสักช่วงหนึ่งดีกว่า
ใช่แล้วครับ ช่วงหนึ่งครับก็เป็นช่วงแบบว่าเอ่อดูดีโชว์นะครับก็คือเหมือนกับเป็นว่า
ครับ
เหมือนเป็นดาวเป็นเดือนมหาลัยนั่นเอง
อืม
อ่า
สวยอย่างเดียวไม่ได้ครับ ต้องเก่งด้วยต้องมีความสามารถ
โอ้โห
อย่างที่สกู๊ปที่ไปถ่ายมานะครับเป็นอยู่ที่มอขอนแก่นครับเขาเหมือนกับว่า
เฮ้ย ครับ ครับ
อืม
เป็นคล้ายๆกับดาวหรือว่าเดือนของมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ตกลงเป็นดาวหรือเป็นเดือน
เออเดี๋ยวนะงงสักงง
เพราะว่า ดาวเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิง
<laughs> ดาวกับเดือนนี่คนละเพศ
เดือน
อ๋อใช่
กันนะ
เนี่ยจะต้องเป็นผู้ชาย
อ่า
อ๋อใช่ครับ
เขาไปทั้งดาวทั้งเดือนนี่ไม่ใช่แล้ว
ครับ
อ๋อใช่เป็นดาวเป็นดาว
อ่าเออ ค่ะเป็นดาว
เป็นดาวนะ
อ่า
เออ
อ่า
เขาแบบว่าเล่นกีฬา extreme มาคุณ
ครับ
ปั่นจักรยาน
ผู้หญิงเนี่ยเหรอคะ
ปั่นจักรยาน
ผู้หญิงคุณ
เหรอ
โอ้โห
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 ทำผมอายเลยทีเดียว
ครับ
โอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว
อายทำไมฮะลมพัดมาตอนเขาปั่นจักรยาน
ผม
แล้วเห็นน่องขาเขาเลยอาย
เอ้ยไม่ใช่แล้วคุณ
ไม่ใช่อย่างนั้น
พ่ายแพ้ไอแบบ
อ๋ออาย
อายแพ้
พ่ายแพ้
แพ้
เออ
ขี่ๆแล้วผมล้มครับ
เออ อ๋อ
คือว่าง่ายๆสำหรับรายการนี้เนี่ยเขาก็จะให้ความรู้หรือว่าเป็นอาหารสมองทุกเช้า
ครับ ครับ
ใช่แล้วครับถูกต้อง
ตั้งแต่เก้าโมงนี้เปิดมาเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะได้เห็นความรู้ที่หลากหลายทุกแวดวง
ครับ เออ เห็น
ใช่
นะคะ
บอกว่ามีกูรูคนหนึ่งในรายการ Knowledge Gang หน้าตาดีมากมาสอนภาษาอังกฤษโหสนุกมากช่วงนี้ช่วงอะไรนะสืบสืบสืบจาก
ใช่แล้วครับ สืบจากศัพท์นั่นเองครับกูรูคนนั้นนะครับคือใครรู้ไหม
โอ้โห ครับ
คุณนั่นเองครับ
อ๋อนี่คือรับ
โปรโมทตัวเอง
รับสองจ็อบว่างั้น
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้เป็นกูรูอันนี้ผมเป็นผมเป็นกูรูไปสอนภาษาอังกฤษ
อ๋อ
ใช่เป็นกู
ช่วงสืบจาก
ไปเป็นเหมือนรับเชิญ
รู
ศาสตร์
รายการเขา
อ่าใช่
เอาเป็นว่านะครับตอนนี้นะมี
อืม
ครับ
แบบว่าคำศัพท์ที่จะสอนไหมเออเพราะว่าคุณเป็นกูรูด้านความศัพท์
เออ โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยเดี๋ยวเขารู้หมดว่าจริงๆแล้วคุณพ่อเนี่ยเป็นฝรั่ง ครับ
จริงเหรอคะ
โอเคครับ
อ้าวโหเห็นอย่างนี้หน้าหน้าอย่างนี้นี่คุณพ่อผมเป็นเยอรมันนะครับ
โอ้โห
นี่คุณพูดจริงหรือพูดหลอก
ครับอย่าถามนามสกุล
อ๋อ นามสกุลนะครับ
เพราะว่านามสกุล
นามสกุลมันจะนำพา ไปสู่สิ่งอื่น นามสกุลลงท้ายมันจะเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันเป๊ะเป๊ะเนี่ยแหละเออ
อ๋อ จะกลายเป็น
เป็นอย่างอื่นไป
ลักษณะพันธุ์อะไรอย่างงี้โอเค
อ่ะ เออ อันนั้นไม่ดีอย่าอย่าไปอย่าไปถึงตรงนั้น
ข้ามไปค่ะ โอเคโอเค
อย่าไปถึงตรงนั้น
ค่ะ
ครับ
โอเคครับ
นอกเรื่องมากเหลือเกินนะคะ
เออได้เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนอะ
จริงๆค่ะค่ะ
อ่ะมา
อ่าสองคุณสองคนนะครับทำรายการ Knowledge ใช่ไหมครับ
อ่ะ Food Health สิ
ถาม หน่อยแล้วกันว่า
Food and Health ค่ะ คุณ
Food and Health ครับ
เอองงครับผมคนนี้งงๆนะเนี่ย
อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค Food and Health นะครับ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ในการแบบว่าทำอาหารหรืออะไรเงี้ย
เออ
ชอบส่วนตัวไหมครับ
อ่ะเอาคุณปอก่อนแล้วกัน
คือสำหรับปองเนี่ยต้องบอกว่าปองว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ยเป็นคนชอบรับประทานอาหาร เดี๋ยวนี้ใครๆก็มีไลฟ์สไตล์ที่อยากจะ
ครับ
ครับ
present ตัวเองว่าไปกินอาหารที่นี่มาอร่อยบรรยากาศดีแล้วก็
อ่า
up ขึ้นโซเชียลเน็ตเวิร์กกันไปปองก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ อ่าใช่ ครับ อ่า
รวมถึงแบบมีความผูกพันเรื่องของอาหาร เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือเหมือนทำ
ครับ
ครับ
ธุรกิจร้านอาหารด้วย ก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมากแล้วก็เป็นโอกาสดีมากที่เราได้มาทำรายการ
อ่ะ ครับ
Food and Health นะคะ
อ่า โอ้โห
อืม
แล้วอย่างคุณปองนี่แบบมี
นี่
ครับ
ร้านโปรดอะไรหรือเปล่าครับ อ่า
โหนี่คุณถามอย่างนี้ก็เข้าทางเขาสิ เมื่อเช้าได้ดูรายการ
<laughs> นี่เข้าทางเลย
Food and Health Gang หรือเปล่า
ทุก ขอขอบคุณณจุดนี้
<laughs> ผมรู้ว่าคุณต้องการผมจะจัดให้
คือ คือเรื่องของเรื่องมันอาจจะเป็นร้านที่โบราณหน่อยนะคะ แต่เป็นร้านที่คุณแม่เป็นหุ้นส่วนคือร้านยกยอ
ครับ อืม
เป็นร้านอาหารไทย
ครับ
ครับ
อ๋อ
ค่ะ ก็จะเป็นร้านอาหารไทยโบราณที่เราเหมือนคุ้นเคยตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ
แล้วก็ชอบ
อ๋อ
โอเค
ทาน
ครับ นี่ร้านโปรดเขา
อืม อ่ะแล้ว
อ๋อ
ของผมบ้างดีกว่า
คุณล่ะ
จริงๆผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชื่นชอบทำอาหารโดยไม่รู้ตัวนะฮะคือ
อืม
ครับ
ชอบทั้งทำอาหาร ชอบทั้งชิมอาหาร แต่ว่าเราจะมีทัศนคติในการชิมของเราที่แตกต่างจากคนอื่นนิดนึง
อืม
คืออาหารของเราถ้าจะไปชิมเดี๋ยวนี้เขาจะบอกว่าต้องแพงสิ อาหารมันต้องแบบพรีเมียม กินต้องคุณภาพไม่ใช่ปริมาณอะไรแบบนี้ แต่จริงๆร้านแรกที่ผมไปรู้จักมาแล้วทำให้ผมเริ่มต้นรีวิวร้านอาหารเนี่ยนะฮะเป็นร้านอาหารจีนชื่อหยงเหอเขาขายน้ำเต้าหู้
ค่ะ อืม
แต่เพื่อนผมบอกว่าสิ่งที่อร่อยมากๆของร้านนี้คืออะไรรู้ไหมฮะเขาเรียกว่าเสี่ยวหลงเป่า เออซาลาเปาที่มีน้ำซุป
อ๋อ
อ๋อที่มัน
ข้างในอ่ะ
เออ ที่มันต้องดูด
มีน้ำซุปข้างใน
โอ้โห
ดูดน้ำก่อนพูดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนอยู่สีลม ตอนนี้รู้สึกย้ายมาแถวเอ่อช่องนนทรี
อืม
อยากจะบอกว่าร้านนี้เป็นร้านแรกที่ทำให้รู้จักว่าอาหารอร่อยไม่จำเป็นต้องแพง
เดี๋ยวก่อนคุณถามหน่อยว่า คุณชอบทำอาหารเนี่ยมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า
ทำไมอ่ะ
แบบจีบหญิงอะไรอย่างเงี้ยคุณเอ
เออ
เอ้ยเอ้ยโหอันนี้ไม่จริง
ออย่านะอย่านะ
เสน่ห์ปลายจวักนั้นเป็นเรื่องของผู้หญิง แต่อยากจะบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายและทำอาหารเป็นตอนนี้นะฮะ เมื่อก่อนเขาบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายอยากจะจีบสาวติดต้องเป็นคนตลก แต่ผมเนี่ยเป็นคนตลกอยู่แล้ว
ครับ
เวลาไปกินไม่เคยจ่าย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
อันนี้
อันนี้เขาออก
ตลกแบบนี้ไม่ครบนะ
อันนี้ตลกรับประทาน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าทำอาหารได้เดี๋ยวนี้โอ้โห ต้องบอกเลยนะฮะว่าจะยิ่งจีบสาวติด เพิ่ม percentage ในการจะจีบสาวติดมากอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะเดี๋ยวนี้ผู้หญิงทอดไข่เจียวก็ไม่ เออผมหมายถึงว่าคนที่คบอยู่นะครับ จริงไม่ได้หมายว่าว่าผู้หญิงทุกคนนะ
กำลังจะง้างไปเลยว่าไม่ขนาดนั้นอ่ะ
เออครับอ่ะนี่ก็เป็นรูปแบบการทำรายการของพวกเรานะที่เริ่มต้นจากความชื่นชอบ
ใช่ค่ะเป็น ใช่
คร บ
ค่ะ แล้วก็รายการของเรานะคะสำหรับ Food and Health นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาต่อจาก Knowledge Gang ค่ะ
ครับ
Food and Health Gang นะคะ ก็จะเป็นช่วงรายการสดวันจันทร์อังคารพุธนะคะ สิบโมงถึง
ครับ
สิบเอ็ดโมงค่ะ
ใช่แล้วครับก็จะมีช่วงเด่นๆเยอะเลย
ครับฝาก ฝากหน่อยแล้วกันนะครับของ Knowledge นะครับเก้าโมงถึงสิบโมงครับทุกวันเลยครับหนึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยทีเดียวที่
ครับ
พร้อมที่จะเอาแบบว่าความรู้ต่างๆนะครับมาเสิร์ฟให้เลยจริงๆนะครับ
ครับ อ่ะก็ต้องขอย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังสามารถรับชมรายการของเรานะครับสองช่องทางเหมือนเดิมนะฮะช่องทางแรก
ค่ะ
True Vision หกสิบเจ็ด นะครับ True Life TV Lifestyle TV ที่คุณสั่งได้ ช่องทางที่สองทางอินเทอร์เน็ตก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกัน ชมย้อนหลังก็น่าจะชมได้ด้วยนะครับนี่
ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะฝากนิดนึงนะคะ ก็คือว่ารายการของเราโทรทัศน์รูปแบบรายการใหม่อันนี้นะคะสำหรับ
ครับ
True Life TV เนี่ยคือชมได้แบบ
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ่า
แล้วก็ เจ็ด วันแล้วก็ไม่ได้มีแค่
ครับ
สอง รายการไม่มีถึง
แน่นเลย
สิบสี่ รายการ
นี่เฉพาะช่วงเช้า
ใช่ซึ่ง
นี่เฉพาะช่วงเช้า
ใช่ค่ะ แล้วปองเชื่อว่าต้องมีรายการที่มากกว่าหนึ่งที่คุณแต่ละคนเนี่ยสนใจ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
คุณสามารถดูในทีวีรายการของเราได้ว่า
ใช่แล้วครับ
มีอะไรคุณสนใจแล้วก็เข้าไปดูเลยนะคะ
ใช่แล้วนะครับก็อย่า
ครับ
ค่ะ
ลืมคลิกเข้าไปนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มาถึงช่วงหนึ่ง ที่อยากจะบอกว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยเจอช่วงนี้มาก่อนเขาบอกว่าไลฟ์สไตล์
อืม ค่ะ
TV ของเราเนี่ยสั่งได้
อืม
สั่งได้ตั้งแต่เนื้อหาของรายการ
ใช่
กระทั่ง ที เจ ก็คือพิธีกรอย่างพวกเรา
ใช่
อืม
live jockey อย่างพวกเรา
สมมติว่าอยากจะให้เต้นก็เต้นได้แบบนี้ครับ
มันเป็น
เอาละ
ใช่
อ่าเอาละ
เอาละ
เป็น
เอาละนะ
เอาละ
เป็นการที่คุณผู้ชมสามารถจะมีส่วนร่วม
ครับ
interactive กับเราได้นะคะโดยผ่านหลายช่องทาง
ครับ
เอส เอ็ม เอส เอ็ม เอ็ม เอส หรือว่าจะผ่านแอปพลิเคชัน
ครับ
My Life
ใช่แล้วครับ
นี่
ออเดอร์กันเข้ามาเราเลยมีตัวอย่างวันนี้
รู้สึกว่า อุ้ย
อ่า
มาแล้วมาแล้วโอ้โห
มาแล้ว
มาด้วยความรวดเร็วมากๆเลยฮะ
บอกว่าอะไรนะ
อันนี้น่าจะเป็นส่วนของ
ด้านหลัง
My Life นะฮะ ที่สามารถเข้าไปติดตามเนื้อหาของรายการรวมไปถึงชีวิตของพิธีกรทุกๆคนได้นะครับเป็นรูปแบบโซเชียลเน็ตเวิร์กที่แหมตอบโจทย์แทบจะทุกอย่างเลยนะฮะ
ค่ะ
น่าจะเป็นของผมเอง อันนี้วันนี้ request ผมมาอยากให้พี่เต๋อเล่าเรื่องที่หน้าแตกที่สุดในชีวิตให้ฟังหน่อ
หน่อย
น้อย
อ๋อนั่นมันบังพอดี <laughs> บังยอยักษ์อ่ะเอาเล่าเรื่องหน้าแตก
ค่ะ
เดี๋ยวดิผมเนี่ยทำรายการเพื่อนเทลมานาน
ครับ
ค่ะ
ผมโยนให้สองคุณคุณสองคนตอบแทนได้ไหม
ฮะเขาถามคุณนะ
เออ
ไม่ไม่ได้ค่ะเพราะว่า
ไม่ได้อันนี้คือแบบว่า
โยนกันแบบว่า
มันเป็นไลฟ์สไตล์
คุณผู้ชมเนี่ย
TV ที่คุณสั่งได้ ถ้าเขาสั่งคุณคุณต้องตอบนี่
โอ้โห นี่นี่เข้มงวดมากๆนะครับถ้าไม่เป็นพิธีกรรบกวนไปเป็นอาจารย์
อืมใช่
อาจารย์เอ่อเขาเรียกว่าฝ่ายปกครอง
เออเหมาะใช่ไหม
นะฮะไปตามว่าผมเธอสั้นถึงติ่งหูหรือเปล่าอ่ะให้เล่าเรื่องที่หน้าแตกของผมนะฮะถ้าผมเองเนี่ยตั้งแต่ทำรายการมาเรื่องที่หน้าแตกที่สุดเนี่ยก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องเรื่องหนึ่งเรื่องของอาหารมีความสับสนนะฮะเพราะผมเองเนี่ยก็คือเริ่มต้นทำอาหารด้วยตัวเองคราวนี้มันจะมีเทคนิคสองเทคนิคที่ผมจำสลับกันหนึ่งคือ
ค่ะ
fillet สองคือ sear หรือว่า pan sear เนี่ยนะฮะคือในภาษาคนทำอาหารเนี่ยเขาจะรู้จักกัน fillet เนี่ยจริงๆแล้วแปลว่าเนื้อที่เลาะกระดูกออกแล้ว
อืม
pan sear คือการที่เอาเอาส่วนไหนก็แล้วแต่เนี่ยไปจี่ลงในกระทะ
อ๋อ
อ
โอเคครับ
อ่าฮะ
ืม
แล้วผมก็ไม่รู้ไปพูดผิดพูดว่าเข้าใจว่า fillet เนี่ยคือการเอาเนื้อลงไปจี่ในกระทะก็ fillet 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 มาทั้งรายการเลยสุดท้ายเพิ่งมารู้ทีหลังหน้าแตกเลยหน้าแตกไหม
อืม อืม
แตกก็ได้
เป่ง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 
แตก
อ่ะก็ แบบนี้หน้าแตกกันไป
มันมันเป็นมันเป็นแตกเพราะว่าเราเราดูแลคอนเทนต์นี้พอดีไงแล้วก็แบบเออมันก็มีเป็นความผิดพลาดที่เราได้ทำไปนะฮะ
เออ พลาดแหละ อ่ะแต่อย่างน้อยเราก็ได้รู้เป็นความรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็มาแก้ไข
เออ เฮ้ยแต่ว่าล่าสุดหน้าแตกสุดๆเลย
ทำไมคุณ
คือเพิ่งเปลี่ยนลิงโทนโทรศัพท์แล้วมันดังในรายการลืมปิด อายมากเลย
อันนี้
เดี๋ยวนะริงโทนคุณไม่เป็นไรอ่ะ
สาวจันกั้งโกบ
อ๋อ
โอ้โห
เออเขินมากเลย
รู้รู้ไลฟ์สไตล์ของคุณเลยล่ะ
ไม่เมื่อก่อนตอนนั้นทำรายการหนังสือด้วยแล้วมีหนังสือเล่มหนึ่งเขาพูดถึงเพลงนี้เลยแบบเฮ้ยโหรู้สึกมันอินเลยเปลี่ยนดังขึ้นในรายการ
อ๋อ ค่ะ
หน้าแตกมากครับ
โอเคค่ะ
ครับ
นี่ก็เป็นแค่ตัวอย่างนะคะน้ำจิ้มนะคะสำหรับ
อ้าว ครับ ใช่แล้ว
วันนี้ค่ะแล้วก็เราก็ยังอย่างที่บอกนะคะเรายังมีรายการอีกนะคะที่ให้ติดตามว่าแต่ละรายการจะมีเนื้อหาความเข้มข้นอะไรเราไปติดตามกันต่อใน
ครับ ถูกต้องแล้ว ครับ
รายการต่อๆไปค่ะวันนี้เราสองคนเดี๋ยวขอพักเบรกไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอกันช่วงหน้านะคะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ